สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใส เฮ้ย เพื่อนๆทุกบ้านทุกคนมีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะ ความโชคดีเข้ามาหานำชีวิตค่ะ ทั้งชีวิตรักและก็ชีวิตครอบครัว สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดมีเวลาก็มากินกาแฟกับเอื้อยเด้อจ้าเด้อ กาแฟถ้วยเก่าค่ะ กาแฟดำ โอ้ย หอมขนาดค่ะเด้อ จักหน่อยต้องไปเอาแว่นมาใส่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งอันพี่นกอันบินไปบินมาอยู่ มาค่ะ จิบกาแฟนำเอื้อยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ หาเรื่องมาเม้าท์มอยก่อนแม่ค่ะ คิดหยังบ่ออกซ้ำค่ะตอนนี้ คิดหยังบ่ออกก็จิบกาแฟไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งธรรมชาติรอบตัวไปก่อน โอ้ย ดอกกุหลาบก็กำลังบานค่ะ แต่ว่าก็คงอยู่ได้บ่เหิงดอกว่า เพราะว่ามันนะเข้าหน้าหนาวแล้ว แต่เพิ่นก็บาน บานดีอยู่เด้อค่ะ เต็มหนึ่งเลยเป็นจุ่ม เฮลิคอปเตอร์บินผ่านบัดนี้ เพื่อนบ้านก็เอาอันสัตว์เลี้ยงไปปล่อยทุกข์เนาะค่ะเนาะ เดินออกกำลังกายนำว่างั้นเถอะ ลางมื้อคิดแต่บ่ออกก็เป็นแบบนี้เด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ คันคิดแต่บ่ออกก็เป็นจั่งน่ะเว้าเรื่องเตอซี้ค่ะ วกไปวกมาก็เว้าเรื่องตัวผู้เจ้าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าส่วนมากก็เว้าแต่เรื่องของตัวเองว่างั้นเถอะ โอ้ เครื่องบินเพิ่นเอาอันโฆษณานะคะ เอาโฆษณาห้อยทางหลัง แล้วก็บิน ป้ายโฆษณา คันมื้อเหลือช่วงอันแดดออกก็ได้ออกมานั่งอยู่นำสวนเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ ก็ต้องรีบ คันน่ะถ่ายคลิปก็ต้องรีบออกมานั่งเด้อค่ะ ถ้าว่าช่วงเหลือเอื้อยอันกินกาแฟแล้ว แล้วมันยังอากาศบ่ดี บ่ได้ออกมาเนาะค่ะเนาะ มันก็ผ่านไปว่างั้นเถอะปะ คันเทื่ออากาศดีก็น่ะมานั่งอันจึ้งอยู่ก็ทำอยู่ค่ะ เทื่อก็พานั่งตากแดดตากลม นั่งนำสวนว่ากันไปว่างั้นเถอะเนาะค่ะเนาะ วันนี้พันถ้าเฮากินกาแฟแล้ว แล้วก็ถ้าอากาศดีก็บ่ได้อัดเด้อค่ะ เพราะมันคลิปกินกาแฟนี่ มันบ่แม่นว่าน่ะอัดได้หมดมื้อเนาะค่ะเนาะ เอื้อยว่าคือเฮากินข้าวกินอาหารนี่ค่ะ เฮาไปตั้งกินอาหารหมดมื้อนี่มันก็บ่ได้แม่นบ่คะ อันนี้ก็อันเดียวกันนะคะ ถ้าช่วงเอื้อยดื่มเอื้อยจั่งอัดเด้อค่ะ ถ้าเอื้อยบ่ดื่มเอื้อยก็บ่ได้อัด ถ้าว่าลางเทื่อหั้นดื่มกาแฟ กินกาแฟ แต่ว่าลืมก็มีค่ะ หมดไปแล้วก็ผ่านไปซื่อๆ ก็บ่แม่นว่าลืมอันกินกาแฟแล้วมานั่งกิน บ่เด้อค่ะ บ่ได้เป็นแบบนั้น มันก็เสียสุขภาพเนาะค่ะเนาะ ก็คือคลิปเพิ่นเฮ็ดเอาอาหารคือกัน ช่วงเหลือเพิ่นทำเพิ่นจั่งพากินแม่นบ่คะ ถ้าเพิ่นบ่กิน เพิ่นบ่ทำมันก็บ่ได้เฮ็ดแม่นบ่คะ เพิ่นน่ะไปนั่งเฮ็ดอาหารหมดมื้อเนาะค่ะเนาะ มันเป็นไปบ่ได้ เฮาบ่แม่นร้านค้าว่างั้นน่ะ เว้นแต่ว่าร้านค้าที่ว่าเพิ่นทำหมดมื้อหั้น โอเคเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อก็พามานั่งจึ้งอยู่ค่ะ มันคิดแต่บ่ออกก็บ่ได้เว้า แต่ก็เบิ่งหั้นเบิ่งนี่ก็ จนกาแฟหมดถ้วยแล้วก็ <laughs> สลายม็อบเนาะค่ะเนาะ ไปเพื่อไปมันแม่นบ่คะ คำน่ะบ่อัดมันกี่ฮอดกันเนาะค่ะเนาะ คำน่ะบ่อัดคลิปลงกินกาแฟ มันรู้สึกว่ามื้อหนึ่งอันมันขาดไปสักอย่างนำอันชีวิตเอื้อยตุ๊กตานี่ มันเป็นความเคยชินเอื้อยว่าหั่น เอื้อยทำมาตั้งแต่ปี 2019 อันนี้ก็ 2024 เนาะค่ะเนาะ นะ บ่อีกกี่เดือนก็ย่างเข้า 2025 แล้วแม่นบ่คะ อันที่ว่าทำมานานมันก็เป็นความเคยชินเอื้อยว่าหั่น แล้วก็การได้ทักทายเพื่อนเนาะค่ะเนาะ การได้คุย เพราะเอื้อยเป็นแม่บ้านยุโรปเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านต่างแดน ตามสามีค่ะ ตามสามีมาอยู่ต่างแดนเนาะค่ะเนาะ มันก็ได้คุยกัน ได้เว้ากัน ได้เว้าภาษาเฮาเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปโทรไปหาหมงหาคู่เพิ่น ลางเทื่อเพิ่นบ่มีเวลาก็มีค่ะ ลางเทื่อเพิ่นก็ แต่ละคนก็มีอันเรื่องน่ะเอ็ดเนาะค่ะเนาะ นำครอบครัว เรื่องน่ะออกไปหั้นไปนี่กับแฟน กับลูก กับอันพ่อย่า อันแม่ยาย อันแต่ก็ว่ากันไปเนาะ กับเพื่อนฝูง อันแฮงกันว่างั้นเถอะปะ บางทีก็บ่ได้ไปรบกวนกันเด้อค่ะ ก็เว้ากันตรงๆ ก็เอื้อยก็ถือว่าอันพี่ยูทูบนี่มันก็ทำให้อันคนคลายเครียดไปได้เยอะเนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้เครียดดอกค่ะ เอื้อยบ่มีเรื่องตัวนั้นเครียดที่ว่าอันเอื้อยเว้า แต่ว่ามันเป็นเรื่องอยากเม้าท์มอยนะคะ เม้าท์มอยคุยกัน เอ็ดแต่แด่มื้อนี้ อันว่าแต่ไหนเอ็ดแต่แด่จักหน่อย หรือว่ามื้อต่อไป หรือการแพลนนิ่งเนาะค่ะเนาะ หรือว่า ณ จุดนี้ โมเมนต์นี้ อันคิดแต่เลยออกก็ได้ค่ะ ที่ว่ามันม่วนๆ ก็ได้คุยกันเนาะค่ะเนาะ ก็บ่แม่นว่าเอื้อยน่ะไปตั้งโปรแกรม เอื้อยบ่เคยเอ็ดดอกค่ะ เพราะว่าตั้งโปรแกรม ตั้งสคริปต์ทำนี่มัน เฮาบ่แม่นอันนั้นเนาะค่ะเนาะ มันต้องออกมาจากใจแม่นบ่ค่ะ จิตกินกาแฟนี่ก็แซ่บก็ว่าแซ่บ หอมก็ว่าหอมแม่นบ่ค่ะ ฮ้อนก็บอกว่าฮ้อนเนาะค่ะเนาะ มันออกมาจากใจแล้วเฮาก็อัดลง มันก็มีความสุข เรื่องของเรื่องคือทำแล้วมีความสุข ถ้าทำแล้วมีความสุขก็ต้องทำเนาะค่ะเนาะ คือทำแล้วเฮาสบายใจสิค่ะ ได้เว้าภาษาอันบ้านเฮา ได้คุย ได้อันนั้นเนาะค่ะเนาะ ได้ออกทีวี ออกคือออกหน้าจอนะคะ จักคนน่ะเบิ่งหรือบ่เบิ่งนะคะเด้อ <laughs> ที่เว้าที่คุยนี่ <laughs> ถ้าคนมาทักเอื้อยก็ดีใจค่ะ ถ้าบ่ทักเอื้อยก็ดีใจคือกันค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ มันเป็นโลกสังคมไปเร็วมาเร็วค่ะ กะคำว่าบางทีก็เปี้ยงป้างกะ มันก็แล้วแต่คนเนาะค่ะเนาะ บางคลิปไปเข้าไปเบิ่งเพิ่นทำแป๊บเดียวมันก็ดังอันหวือไปเลยว่างั้นเถอะปะ ดังอันเฟี้ยวฟ้าวเนาะค่ะเนาะ บางคนทำมายาวนานก็บ่ขึ้นจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ มันก็แล้วแต่ช่วงเวลาและโอกาส เอื้อยว่าหั่น กาแฟน่ะเย็นแล้วเด้อค่ะนี่ กำลังอุ่นๆดีค่ะ คำสักเว้าไปเต็กเลยค่ะ ตุ๊กตาค่ะ คำว่าช่วงเดียวที่มันแวบเข้ามาในหัวสมองก็เว้าบ่หยุดก็มีเด้อค่ะเนาะ บางทีต้องบอกว่าต้องหยุด แต่ว่าเอื้อยก็ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามานั่งอันแฮงนำเอื้อยค่ะ คุยกันแด่บ่คุยกันแด่เนาะค่ะเนาะ ก็ม่วนๆ ก็สบายๆกันว่างั้นเถอะปะ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าทำแล้วมันอบอุ่น มันสบายใจเนาะค่ะเนาะ ได้พ้อกันเว้าภาษาบ้านตัวเองซี้นี่ค่ะ อ่ะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะ ก็มีแต่คำว่าขอบคุณค่ะ เอื้อยตุ๊กตาพาฝัน แล้วก็คือเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนมีแต่ความโชคดีเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ